วันนี้กลุ่ม Dek Pi 2 ของ sect 2052 ในวิชานวัตกรรมและการออกแบบรหัสวิชา Su402-162 มานำเสนอผลิตภัณฑ์ภายใต้ Bright Idea Bottle Up เปลี่ยนฝาขวดให้กลายเป็นแสงสว่าง
ปัญหาที่พบคือ 1. ปริมาณขยะพลาสติกที่สะสมมากขึ้นทุกปีทุกปี และใช้ระยะเวลาย่อยสลายยาวนานมากกว่า 400 ปี 2. ของตกแต่งบ้านทั่วไปผลิตจากวัสดุที่สิ้นเปลืองและไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ข้อ 3. ผู้บริโภคยุคใหม่จะมองหาสินค้าที่ทั้งสวยงามและรักโลก แต่มีทางเลือกที่จำกัด
วิธีการแก้ 1. ใช้ฝาขวดพลาสติกเหลือใช้ สร้างสรรค์เป็นโคมไฟดีไซน์เฉพาะตัว 2. สนับสนุนแนวคิด อัพไซเคิล เปลี่ยนขยะให้มีคุณค่าใหม่ 3. เพิ่มความสวยงาม สีสัน และความยั่งยืนให้กับบ้าน
ผลิตภัณฑ์ชื่อ Cap Light คุณสมบัติหลัก 1. Eco-friendly Lighting ใช้ฝาขวดรีไซเคิล 100% 2. Vibrant Color Mosaic ลวดลายและสีสันสดใสไม่ซ้ำกัน 3. Speckled Concrete Base ฐานคอนกรีตดีไซน์ทนทาน 4. ใช้หลอด LED ประหยัดพลังงาน
การแข่งขัน 1. โคมไฟพลาสติกทั่วไป ราคาถูกแต่ไม่รักโลก 2. โคมไฟวัสดุรีไซเคิลอื่น เช่นแก้ว กระดาษ รักโลกแต่เปราะบางและรูปแบบจำกัด
ความได้เปรียบในการแข่งขัน 1. ใช้วัสดุเหลือใช้ลดปริมาณขยะพลาสติก 2. ดีไซน์มีเอกลักษณ์แต่ละชิ้นมีสีสันเฉพาะตัว 3. แข็งแรงใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน 4. ตอบโจทย์ทั้งความสวยงามและความยั่งยืน